คุณหมอครับขออนุญาตถามคุณหมอนิดนึงคือเรื่องของการทำงานหน้าที่การทำงานระหว่างสโมสรกับที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ
ครับ อืม
หน้าที่การทำงานมันมันต่างกันยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ก็ต่างอยู่นะครับสำหรับหมอเองนะครับปกติเราอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็จะรักษาคนไข้ก็จะเข้ามา
ครับ ครับ
ถึงแม้จะเป็นเฉพาะทางด้านกีฬาอ่าเป็นนักกีฬาอะไรบาดเจ็บก็คือเราก็จะดูแลรักษาการบาดเจ็บเป็นหลักใช่ไหม
อืม ครับผม
แต่พอเราอยู่ที่ทีมเนี่ยโอเค
อืม
อันเนี้ยอาจจะต้องทำงานร่วมกับทีมงานด้วยทั้งทีม physio sport sci อะไรต่างๆเราช่วยกันคือวางแผนทั้งหมดด้วยแล้วก็วิเคราะห์การบาดเจ็บด้วยเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเราพยายามจะต้องป้องกันแล้วก็ลดจำนวนการบาดเจ็บแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม อืม
พยายามจะทำนักเตะที่บาดเจ็บส่งคืนให้เร็วที่สุดหรือให้ปลอดภัยที่สุด
อ่า
ก็จะเป็นแนวทางแบบนั้นก็อาจจะคนละแนวทางในแง่ในแง่การดูแลอยู่โรงพยาบาลดูแลอย่างเดียวรักษาอย่างเดียว
อืมถ้าถ้าในในอ่า โอเคก็คือเหมือนงานมันน่าจะละเอียดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับ อ่าใช่งานมันมันครอบคลุมมากกว่าแล้วก็อาจจะต้องอาศัยทีมงานด้วยใช่
อ่า ครับ ทีมงานด้วยอ่าโอเค